สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็ยังอินกับกีฬาฟุตซอลอยู่เลยค่ะ ก็กพรของเรานะคะ เป็นเจ้าภาพกีฬาฟุตซอลซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมสันทนาการกระทรวงอุตสาหกรรมประจำปี สองห้าหกแปด นี่ยังไงล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกีฬาและกิจกรรมสันทนาการอื่น ยังไงก็ร่วมกันส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาของกพรกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวหลังเลิกงานเราไปซ้อมเชียร์กันดีกว่าค่ะน้องบี
ได้ค่ะพี่โบ แต่ตอนนี้เราพาทุกท่านไปรับชมผลการดำเนินงานของเดือนพฤษภาคมกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปกันเล
เลย
ย
อพรอดิทัศน์นำทีมผู้บริหารกพร ให้การต้อนรับนายวิทูลสิมะโชคดี ประธานกรรมการคตปอกและคณะ ลงพื้นที่เพื่อร่วมประชุมตรวจติดตาม ผลการดำเนินงานของกพร รวมถึงเยี่ยมชมศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิล ณ กพร อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ และต้อนรับคณะนักธรณีวิทยา จากกรมทรัพยากรธรณีวิทยาและเหมืองแร่ กระทรวงพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติ ราชอาณาจักรภูฏาน ในโอกาสเข้าเยี่ยมกพร ณ อาคารกพร
นอกจากนี้ยังได้ร่วมกล่าวต้อนรับผู้แทนจากประเทศสมาชิกอาเซียน ในการประชุม Stakeholder Engagement ครั้งที่ สาม ณ โรงแรมสวิสโซเทล กรุงเทพ รัชดา
ให้การต้อนรับ นายสุขันศักดิ์ศรีสุข อธิบดีกรมธรณีศาสตร์และแร่ธาตุ สปป.ลาว และนายซือกวงเฉิน ผู้อำนวยการรัฐวิสาหกิจลาวชิงไห่ เทคโนโลยีวิศวกรรม พร้อมคณะ เข้าเยี่ยมและหารือกับกพร ณ อาคารกพร
เป็นประธานการประชุมหารือการแก้ไขปรับปรุงร่างกฎกระทรวงกำหนดประเภท ชนิด และขนาดของโรงงาน ณ อาคารกพร เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสามัญสภาการเหมืองแร่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบรรยายพิเศษในหัวข้อ การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเหมืองแร่ สู่อนาคตที่ยั่งยืน ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ กรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีมีผู้ร้องเรียนไปยังรวอว่ามีการลักลอบขุดแร่เถื่อนอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่ป่าลุ่มน้ำเอ จังหวัดเลย
ร่วมประชุมเพื่อหารือ แนวทางการประสานงานกับประเทศที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหาสารปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานในแม่น้ำกก ณ กรมเอเชียตะวันออก กระทรวงการต่างประเทศ ร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาการขอประทานบัตร การยกเลิกแหล่งแร่ การขออาชญาบัตรสำรวจแร่ ณ อาคารรัฐสภา ทั้งนี้ กลุ่มประชาชนในพื้นที่จังหวัดพังงาและจังหวัดขอนแก่น ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนคัดค้านคำขอประทานบัตรด้วย
เป็นประธานเปิดกิจกรรม เหมืองแร่ปลอดภัย ห่วงใยประชาชนปี แปด เพื่อมอบสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน รอบพื้นที่เหมืองแร่ และมีการจัดกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและสุราษฎร์ธานี นอกจากนี้ยังลงพื้นที่เข้าเยี่ยมชมหน้าเหมือง กลุ่มเหมืองแร่หินปูนดอยโตน ในพื้นที่จังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดการสัมมนารับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับร่างแผนการส่งเสริม และพัฒนาอุตสาหกรรมแร่โพแทสและอุตสาหกรรมต่อเนื่องมูลค่าสูง จากแร่โพแทสในประเทศไทยอย่างครบวงจร ณ โรงแรมแมนดารินสามย่าน กรุงเทพมหานคร
เป็นประธานในพิธี เปิดการสัมมนาถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่อง เทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยโพแทสเซียมซัลเฟตจากแร่โพแทส ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซ กรุงเทพมหานคร ร่วมงานแถลงผลสำเร็จ อาร์ แอนด์ ดี การผลิตเครื่องมือแพทย์สายพันธุ์ไทยสู่เวทีโลก ณ อาคารสสอ
ร่วมงาน Executive Breakfast Forum สองพันยี่สิบห้า อี พี สี่สิบเจ็ด หัวข้อ เอ ไอ Power Decision Intelligence Transforming Government Service ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอท เอราวัณ กรุงเทพมหานคร
ร่วมสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อการกำหนดมาตรการการใช้แก๊ปในอุตสาหกรรมเหมืองแร่และเหมืองหิน ณ กรมการอุตสาหกรรมทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ทั้งนี้ กพร.ได้นำเสนอข้อดีข้อเสียและต้นทุนการผลิตของการใช้แก๊ปชนิดต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาอนุญาตต่ออายุประทานบัตร สาม แปลง และอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่ หก แปลง โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดแปดเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรม แปดสิบจุดศูนย์ห้า ล้านบาท
ลงพื้นที่ดำเนินการบังคับคดีตามคำพิพากษา โดยมีเครื่องจักรหลายรายการ และกองแร่ที่ยึดอายัดไว้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรณีการฝังกลบกากตะกอนแคดเมียม ของบริษัท เบลแอนด์ บียอนด์ จำกัดมหาชน หลังการปิดบ่อ ในพื้นที่จังหวัดตาก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการเก็บตัวอย่างดินและน้ำ ภายในพื้นที่สถานประกอบการ และภายนอกโครงการ เพื่อนำไปวิเคราะห์ค่าการปนเปื้อนต่อไป
ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการทำเหมืองใต้ดินชนิดแร่โพแทสของบริษัทเอเชียแปซิฟิกโปแตชคอร์ปอเรชั่นจำกัด ร่วมกับผู้มีสิทธิ์ตรวจสอบการทำเหมืองใต้ดินและผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
ร่วมงาน China ASEAN Mining Cooperation Conference ครั้งที่ สิบสาม โดยมีผู้แทนไทยจากกพร.และกรมทรัพยากรธรณี ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน นอกจากนี้ รกผชช.ทานกมลถาวรพาณิชย์ ผู้แทนกพร.ได้รับเชิญเป็น speaker ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล องค์ความรู้ และประสบการณ์ โดยมีคณะเจ้าหน้าที่กพร.เข้าร่วมในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือด้านธรณีศาสตร์ ระหว่างกรมทรัพยากรธรณี และ China Geological Survey อีกด้วย
ประชุมชี้แจงข้อมูล โครงการเหมืองแร่โพแทสและเกลือหิน ของบริษัทไทยคาริจำกัด ณ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง แนวทางการบริหารแร่ยุคใหม่ ด้วยการบริหารจัดการแร่อย่างยั่งยืน ณ โรงแรมแกรนด์พาราโซพัทยา จังหวัดชลบุรี ในเดือนพฤษภาคม ชาวกพรจัดกิจกรรมจิตอาสา ภายใต้แผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม และแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมทำออนทัวร์ ณ วัดบางน้ำผึ้งนอก จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมแบ่งปันเสื้อผ้าให้ผู้ขาดแคลนปี สอง ภายใต้โครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้มูลนิธิกระจกเงา ณ อาคารกพร
กิจกรรมจิตอาสา ส่งมอบความรักความอบอุ่น เพื่อน้องบ้านราชวิถี โดยมอบทุนการศึกษา สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี และเพื่อน้องแมวรอรัก โดยมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น ให้แก่คลินิกวิภาวดีสัตวแพทย์ กรุงเทพมหานคร กิจกรรมแสงเล็กๆ เพื่อน้องสี่ขา โดยส่งมอบเงินและสิ่งของ ให้แก่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ สาขาบางเลน จังหวัดนครปฐม และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดำเนินงานเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทางช่อง YouTube Dpim Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้ขอตัวไปซ้อมเชียร์ก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเล
ไปกันเลย
ยกพลสู้สู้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 
ลาตะละลาตะละลาอ้าวฮิปจ้าฮิปอะฮิปฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่จ้ะมันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายตะละลาตะละลาอะตะละลาตะละลามัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าว